สวัสดีครับวันนี้มา ที่สนามหลวงนะฮะท้องสนามหลวง ในสัปดาห์นมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่ท้องสนามหลวงสัปดาห์วันมาฆบูชา ต้องบอกว่าวันนี้ก็ อยู่ในช่วงท้ายๆของงานสัปดาห์นะหมดวันที่3ใช่ไหม3 มีนาคม นะครับก็ วันนี้ <laughs> วันเงินเดือนออกพอดีนะฮะวัน อะไรพฤหัสหรือวันศุกร์ที่วันนี้ วันพฤหัสเนาะวันพฤหัสที่29 กุมภาพันธ์ 2567 เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับผมมหากรุง Channel ฝากกดติดตามช่องมหากรุง Channel YouTube ด้วยนะฮะแล้วก็ถ่ายทอดตามแพลตฟอร์มเพจ Facebook อาทิตย์มหาอาทิตย์รักษามหากรุงนะครับมาชมกันเลยนะครับ เรามาชมกัน ก็บรรยากาศนะเดี๋ยวใส่แมสก่อนนะ อากาศอย่างนี้นะครับ กันเยอะอยู่นะฮะ นะครับผมเราไปดูกันเรื่อยๆนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไร พระก็เจริญ บทธรรมจักรนะครับผม เยอะเดี๋ยวเราไปกราบตรงนู้นหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็ไปไหนกัน เม คาทายเย ครับ โอ้ โอ้สาธุ สัปดาห์วัน มาฆบูชานะครับผมที่ท้องสนามหลวงเยอะอยู่เลยนะฮะ อันนี้ อิติหะเต นะคันเนนะเต นะโมโหต นะ นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปชมกันด้านในฮะผม ครับมาดูกันเรื่อยๆนะฮะ นี่ ครับผม ได้ไหม เจอ อะไรครับ ครับผม มาครับ ครับผมซื้อดอกไม้ ฟรีใช่ไหม ครับผม ครับผมดอกไม้มาแล้วหนึ่งชุดสาธุ สาธุ คนเยอะมากเลยนะ มาแจกหนังสือด้วยนะ อ่ะมีอะไรบ้าง ใบนึงก็ได้ ระวังรถ สาธุ ช้ามากครับผม ถือด้วยถือไป โอ้คนไหว้พระเยอะมากเลย คนเยอะมากเลยสาธุเนาะ นี่ ชาวพุทธนะฮะประเทศไทยโอ้โห โหดู
สัจจันจะ ปัญจวินัยโยจะ
ดูกระเป๋าระวังเรื่องข้างหน้า
สุภาสิตังจยาวาจา เราต้องไปเอาแผ่น มังคลมุตตมัง เอตุปัฏฐานังพุทธ
อย่างนี้นะ
สังฆโห นาคุลาจะกัม
พอสวดมนต์ จะดีอะไรไม่ถึงอะไร โอ้ยไม่เป็นไรแล้วโอเค
นันจะธรรมจริยา
เขาก็ถ่าย เอ
ยา
วะ
ตานันจะสังฆโห อนวัชชา
ชานิกัมมานิเอตัง
สลมุตตมัง รติวิรติ
ติวิระ ภาวนาไปด้วย
ปา
เดิน 3 รอบนะสวดมนต์นะ
มัจจปา นาจะสัญญาโห
ตอนเนี้ย สังฆาโน แห่เขาก็ถ่าย
ปมาโท
โอจะธัมเมสุเอ
จะธัม ตัมมังคลมุตตมัง โมจะนิวาโตจะสันโต
นิวาโต จะสันโต
ติจะก
จะกตัญ
ตัญญุตากาเล
นะสัง
นะธัม
นี่ฮะ
เย
คนมานมัสการกันเยอะมากนะครับสัปดาห์
ตัง ตมัง
มาฆบูชา2567นะฮะที่
จะโส วจะ
ท้องสนามหลวงนะครับมีการอัญเชิญ
สม นานัง
พระ ริกธาตุนะครับ
เล
เนี่ยโอ้
นะธัมมะ
หนาแน่นมากนะครับวันนี้วัน
อาเอ
พฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็นำบรรยากาศมาให้ชมกัน
จริย
นะครับผม
ริยสัจจานัทัสส
นะครับ ครับผม นะฮะ เคลื่อนใจเดี๋ยวสัก3 รอบนะ ก็วันมาฆบูชาปีนี้นะครับก็ตรงกับวัน ที่
หลงไปคนเยอะ
25ใช่ไหมไม่ใช่24นะ24 กุมภาพันธ์ 2567นะครับผม นะครับ อันนี้ก็ต้องจับมือนั้นแต่กลัวหลงนะฮะ นี่ครับผม บันทึกภาพกันด้วยนะฮะ มีเราคนเดียวนะฮะนำขากล้องมา เตะสูงครับผม ฮะ แล้วถ่ายภาพหนึ่งที่หลังอีกที สมัง
ใช่อ่ะ
ตังปณิตัง จะก เนสมาหนูเนี่ย เอนะโต เขาถ่ายกล้องวงจรปิด
อินทิตัง
Sorry ค่ะ sorry ค่ะ
รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวา มานะ อัญญมา สมาธิ เตนะสโม จติตังมิตังเม รัตนังปณิ นะสัจเจนะ ลา ตังปัสสะตาจา เอ ตานิยุคานิโหติ ตากินายาสุขตัสสะสาวกาเอ นานิมหาปลานิทังปิสังเก เตนะ เต สุ ติโหตุเยโตปยุตตามนะ เนนะลิ กามิโนโคธรรมสาสนังทิเตปาติปัตตา ตังวิไน หารตามุตานิพุติปุญจ มานาอิทัมปิสังเก รต ป
นะครับผม
นิ ตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุขีนังปุรา ระวังนาติสัมภวังวิรัตติตายติเตภ
เดี๋ยว
วัตริงเต
ถ่ายภาพนิ่งแล้ว
หิล
เรียนเสร็จ
ปิชา วิรุณิจันทานิ
เหจัน นิ
ปันติเท รายทายังปฏิโป อิทัมปิสังเก รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ เมยมาสกุสเลนะยันตาสันตังปะทังอภิสัมเมจสะโก อุจุจะสุโสจะสุวัจโจจะสมุทุอนาติมาวิสันโตสะโกจะกุโรจะอัปปติโจจะสังลาวุกัง ติสันติริโยจะนิปโกจะอัปปะคะโกมุเรสุอนัตุเกโอนะจะโกตังสัมมาจาเรกินติเยนวินโยปะเรอุปวัตโยสุขิโน วะ
ตก
มิโน วันตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเย เกจิปานาปุ ตติตสาวะ อาวราวา เสสาธิตา วะเยมหันตาวาปฏิมา ส นุกตุลา ทาวาเยจาเจตาเยจาตุเรวสันติ ตุเรอุตาวาสัมภ สีวาสัมเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปะโร ปรานิโอเคนะนาทิมันเยตกะ ตินังกินติปยาโรสนาปฏิทสัญญา นัญญมัญญาสตุขมิ จยมาตายาทานิยัง ยุสาเอกพุทธมนุรักเอ
ครับ
วัมปิสัพพภูเตสุมา สัมภาวะเย ปริมาณังอุ
ขอ
ตังจะสัพพโล
แค่นี้ก่อนนะครับในการไลฟ์สด
ภาวะเย
และถ่ายภาพนิ่งนะ
นังอุทังอโท จติริยันจาสัมปะกัง เวรังอสปะตังติทังจ
เนี่ยนะ
รังนิสินโน วายาโน วายาวตาสวิกตมิโตเอตังสตินาทิ ยะพรัมมเมตังวิหารังอิทัง อุทิ ญานุปคัมมาสีลวะทัสสเลนะสัมปันโน สัพเพสุวินัยเตตังนะหิจาตุกังรัสยาปุณเรติ เมตตาเมตตาเอ รังปะเท หิเมตตา ยาโหเต หิเม เมตตาเมตตา เอาเลยจาก ตมะเก หิตาวา เก หิเม ตาเมตตานิพา เก หิเมตตุปะเ เมตตาเมตตา
ครับผม จะไม่ถึง3 รอบนะ
โนสัพเพสัต
เออ
ตาสัพเพ สัพเพภูตา เท
บอกว่ากับว่ามันรถตัวคนเป็นแสนเป็นล้าน
ว ตา สัพเพ ภัตรานิปัสสันตุมา
เอาไปบ้านไปไหว้พระอยู่บ้านเลย ไปไหว้พระอยู่บ้านเลย
ติปาปะมาตมา
แดงเห็นได้
มาโน
ก็ต้องถือไปรับบอกว่า
ธัมโม อัปปมาโน นิสิริสปานิอาทิเวชิกาตตปฏิพุทธานั ปิสรปุ ติการตา ระ เม ปฏิกามันตุ นิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมตัสสะนังสัมมาสัมพุทธัสสะ จากุปาเต ราชา
เดี๋ยวขออนุญาตครับผม
โม ปะทเว โสตังตัง สามิหริสวรรณังปะทเว
ครับขออนุญาตในการบันทึกไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ
จากุตตาวิห
เดี๋ยวจะบันทึกภาพนิ่งนะครับ
เรมุทิวสังเย
ไม่ไลฟ์สดนะครับ
ราม
สาธุบุญด้วยกันนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่
นา เว ตภุสาพ
ท้องสนามหลวง
ธัมเมเต
สัปดาห์วันมาฆบูชานะครับผม
เม นะโม เตจะมังปาลยันตุนะมัต
ก็ นี่นะครับ ตรงนี้ก่อน
ตุพุทธานังนะมัต
นะครับ ฝั่งนั้นก็คือข้างวัดพระ
ตุโพ ธิยานะ
ศรีรัตนศาสนารามหรือวัดพระแก้วนะ
มุตตานังนะโม
สนามหลวงครับผม
ทิยาอิมังโส
สวยงามครับผม
ป ริตังกัตตวาโม
ตามบุญร่วมกันครับนี่ครับ
โรจารติเอส
แป๊บนึง
นาเปตยา